ครับผมเก่งจากร้านบุรินทร์แอนทิคนะครับวันนี้ผลงานครึ่งวันนะครับที่รับซื้อลูกค้ามาได้นะครับพวกแบงก์ต่างประเทศที่ขึ้นเงินไม่ได้อย่างเงี้ยเอามาขายได้นะครับผมร้านผมรับซื้อนะ เนี่ยจะไม่ว่าจะเป็นพระหลวงพ่อต่างๆเกจิต่างๆนะครับเงินพดด้วงเนี่ยเหรียญบาทสมัยรัชกาลที่หกนะครับเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะครับเหรียญจีนที่ยกเลิกไปแล้วจะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำเหรียญพระนะครับเหรียญต่างประเทศนะครับหรือจะเป็นโสมกระป๋องเกาหลีแบบนี้นะครับนี่กระป๋องเล็กนะครับกระป๋องเล็กซื้อหลักพันกระป๋องใหญ่ซื้อหลักหมื่นนะครับอย่าซีโซขายนะครับกระป๋องโสมเกาหลีของสมัยก่อนแบบนี้มีราคามีค่านะครับเอามาขายที่ร้านบุรินทร์แอนทิครับรองครับเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญย่อยๆต่างๆนะครับวันนี้เข้ามาแบบโอ้โหถล่มทลาย มหาศาลมากนะครับจะไม่ว่าจะเป็นเหล้าเก่านะครับเรมี่มาเทล จะเป็นอะไรเต็มไปหมดเลยอะ Gold Label Black Label เต็มไปหมดอะไรก็ไม่รู้ครับชีวัตก็มี มีพระบูชาหลวงพ่อโสธรนะครับผมแล้วก็มีแพรแถบเครื่องราชเข้ามาถุงเบลเลอร์เลยนะครับใครมีของเก่าของสะสมจะขายอะไรก็เอามาเลยนะครับผมเก่งบุรินทร์แอนทิคอยู่ร้านจนถึงห้าโมงเย็นนะครับรับซื้อของสะสมทุกชนิดนะครับผมไม่จำกัดวงเงินของแท้นะครับมีอะไรเอามาได้เลยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ